สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์
อืม
วันอาทิตย์ล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ฝนตกเยอะมากนะคะ วันนี้ฝนตก
อืม
วันนี้ฝนตกหนักมากนะคะ ที่ฮอลแลนด์นะคะตกตั้งแต่ทั้งคืนแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ว่างนะคะ แล้วก็จะมาทำหน้านะคะ
อืม
มาร์กหน้านะคะ เราล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาร์กแล้วก็การที่มาร์กหน้าแบบนี้นะคะ ทุกท่านเราจะเติมแบบให้หนาหน่อยนะคะ มันจะได้ลอกง่ายนะคะ นี่วิธีทำแผ่นลอกหน้านะคะ ให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะคะ นี่วันหยุดนะคะ วันหยุดแล้วก็ฝนตกด้วยก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ประมาณนี้นะคะ ดูแลสุขภาพใบหน้าก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเราการที่พอกหน้า ถ้าเราทาบางนะคะ มันจะลอกไม่ออกนะคะ มันจะลอกยากนะคะ ต้องทาให้หนาๆนะคะ ต้องทาให้หนาๆเลยนะคะ นี่ช่วยได้นะคะ ช่วยได้นะคะ ช่วยสิวเสี้ยนนะคะ สิวเสี้ยนหลุดออกนะคะ นี่ก็เป็นวิธีที่หลายๆท่านก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้ใช้นะคะ ก็เอากลางคืนก็ได้นะคะ กลางคืนก็ได้ หลายท่านก็ไม่มีเวลานะคะ มันจะดีกับผิวหน้าของเราด้วยนะคะ การบำรุงหน้าแบบง่ายๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำทุกวันนะคะเนี่ย เราก็ไม่ได้ทำเป็นทุกวันนะคะ แล้วเอาแต่ที่จุดๆนะคะ ไม่ต้องไปทามั่วนะคะ เอาที่จุดๆที่สำคัญนะคะนี่แบบนี้นะคะนี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเราทาหนาแล้วก็มันจะเวลาลอกมันจะลอกง่ายนะคะ ถ้าทาบางมันจะไม่เวลาเราลอกออกแล้วมันจะยากนะคะ วันนี้ใช้แบบสีดำนะคะปกติจะใช้แบบทองนะคะ แล้วก็สับเปลี่ยนกัน การดูแลหน้านะคะ ทีนี้พอเราทำอย่างนี้เสร็จนะคะเราก็สามารถทำงานบุมงานบ้านได้นะคะ ปล่อยให้แห้งนะคะ เป็นครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงหรือ 45 นาทีนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็หลายท่านก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาก็ทำอันนี้ไปซักผ้าไปนะคะทำงานบ้านไปนะคะ ก็มันจะเป็นอะไรที่สะดวกกับการที่ว่าเราทำพอกหน้าเอาไว้นะคะ แล้วก็พอทำเสร็จแล้วก็จะทำงานบ้านแล้วก็จะได้อาบน้ำไปทีเดียว นี่คือการพอกหน้านะคะ นี่ง่ายๆนะคะ ง่ายๆนะคะ ทีนี้หน้าเราจะแบบ เห็นไหมคะ ประมาณนี้นะคะ นี่คือการ เห็นไหมคะ เขี่ยให้เข้ากัน เขี่ยความหนาความอะไรให้สม่ำเสมอนะคะ นี่ สิวเสี้ยนตรงช่วงนี้นะคะ ตรงช่วงจมูกกับตรงนี้นะคะ นี่ ป้ายเข้าไปเลยนะคะ เวลาทาพยายามทาลงนะคะ อย่าทาขึ้นนะคะ เพราะว่าจะทำให้หน้าเรา ผิดสูตรของการที่ ใช้นะคะ เวลาลอกเช่นกันนะคะ ไม่ลอกขึ้นนะคะ ลอกลงนะคะ หน้าเราจะได้ตึง ถ้าเราดึงขึ้นหน้าเรามันจะย่นขึ้นข้างบนนะคะ นี่ก็เป็นวิธี ง่ายๆสำหรับคนที่ไม่เคยใช้นะคะ บางท่านก็อยากจะลองนะคะ นี่ก็ปุ๊บ ตรงนี้ไม่ต้องใช้เยอะนะคะ เพราะว่ามันเป็นที่ขนอ่อนๆนะคะ สิวมันจะมี มันจะส่วนอยู่ส่วนนี้นะคะ ส่วนกลางๆเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ การที่ว่าลอกหน้านะคะ เกลี่ยให้เท่ากัน แล้วปล่อยให้แห้ง ก็ประมาณนี้นะคะ การที่ พอกหน้าตอนไหนก็ได้นะคะ ถ้ามีเวลาว่างนะคะ ก็จะง่ายๆนะคะ บางท่านก็อาจจะไม่เข้าใจว่าลอกหน้าเพราะอะไร เพราะว่าสิวเสี้ยนหลุดได้นะคะ สิวเสี้ยน ท่านใดที่มีสิวเสี้ยนเยอะๆนะคะ เนี่ย ตรงจมูกเนี่ย ตรงโคนจมูกเนี่ยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องเอาให้จนหมดทั่วนะคะ ไม่ต้องเลยนะคะ เอาประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ ก็เราจะปล่อยให้แห้งนะคะ แต่เวลาที่เรา จะลอกหน้าใช่ไหมคะ เราดึงตรงจุดนี้มานะคะ จุดนี้เนี่ย เราจะทำจุดเอาไว้นะคะ จุดนี้กับจุดนี้นะคะ จะดึงลงมาข้างล่างนะคะ จะดึงลงมาข้างล่าง ในหน้าเราจะแบบมองให้เห็นชัดว่า หน้าเราไม่เหี่ยวย่นนะคะ ทีนี้เราก็ปล่อยให้แห้งนะคะ เราก็จะปล่อยให้แห้ง แล้วก็เราก็ทำงานอย่างอื่นไปได้นะคะ ทำงานอย่างอื่นไปได้นะคะ ไม่ต้องคอยให้ว่านั่งอยู่อย่างเงี้ยอย่างเดียว แล้วสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างนะคะ ไม่จำเป็นต้อง ทำอันนี้แล้วก็มานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ค่ะ แล้วก็มีงานอื่นทำนะคะ เราก็ไปทำงานบ้านเรานะคะ นี่คือการที่ทำหน้าแล้วมันจะได้แห้งเร็วๆนะคะ ถ้าอยู่กับที่นะคะ เหมือนกับไม่แห้งนะคะ เราก็ทำหน้าที่ของเราไปนะคะ งานบ้านงานเรือนของเรานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่ เราก็จะทำงานบ้านของเราไปนะคะ ก็มันก็จะแห้งไปในตัวนะคะ มีง่ายๆของเรานะคะ วันนี้เราก็เหลือที่ เช็ดจุมเช็ดจานนะคะ เราก็ต้องทำของเราไปเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะเอาไมโครเวฟออกมาใช้นะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยทำผัดใช่ไหมคะ แล้วก็ลืมไปว่าเราเข้าไมโครเวฟรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดบ้านไปพร้อมไปด้วยกัน นี่ ก็เป็นอะไรที่ง่ายๆสะดวกกับการที่เรา วันหยุดแล้วก็ทำงานไปด้วยนะคะ หลายๆท่านก็อาจจะหยุดงานแต่ก็ไม่มีอะไรทำนะคะ โอ้โห งานมีทุกที่นะคะ เมื่อวานนี้ก็ผัดไทยนะคะ ก็ทุกอย่างก็เรียบร้อยดีนะคะ แล้วก็เราก็จะ <coughs> วันนี้ก็เป็นวันที่หยุด แต่เราไม่ได้หยุดแล้วก็ทำงานของเราไปนะคะ ก็เป็นคนที่ชอบทำงานบ้านนะคะ ทุกอย่างคือจะรวดเร็ว แบบให้เรียบร้อย ขยุ้มขยะเนี่ยตื่นเช้ามาเนี่ยเอาเก็บเข้าเรียบร้อย จะไม่มีอะไรที่นั่นนะคะ ดื่มกาแฟเสร็จก็ล้างแก้วล้างอะไรเรียบร้อยเลยนะคะ เป็นคนที่ชอบนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะวันนี้ ก็เราก็อยากให้หน้าของเราแบบสดใส แล้วก็ใช้แบบนี้นะคะ แบบเนี้ย แต่อย่าลืมวิธีลอกด้วยนะคะ วิธีลอกบางครั้งเราอาจจะลอกผิดพลาดนะคะ แล้วก็ฝากหลายๆท่านนะคะ ที่อยากจะใช้แบบนี้นะคะ แบบพอกหน้า คือวิธีดึงนะคะ ก็ดึงลงนะคะ ดึงลงข้างล่างนะคะ อย่างข้างบนนะคะ เราก็สามารถดึงมาทางนี้ก็ได้ แล้วก็ดึงลงดึงขึ้นได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นที่ที่สะดวกอยู่แล้วข้างบนหน้าผากนะคะ แต่ที่ตรงที่แก้มตรงโหนกเนี่ย ห้ามดึงขึ้น โอ้ ห้ามดึงขึ้นอย่างนี้นะคะ ทำให้หน้าเราย่นได้ พยายามดึงลงข้างล่างนะคะ นี่คือวิธีที่เราได้เรียนรู้จากหลายๆท่านที่เขามีประสบการณ์นะคะ เราก็เลยเอามาใช้ดู มันก็เป็นอะไรที่ถูกต้องนะคะ การที่ทำดูแลหน้าแบบให้แบบหน้าตึง ไม่ใช่ทำให้สวยนะคะ คือว่าบำรุงผิวหน้านั่นเอง คนเรามันต้องมีอะไรที่ง่ายๆสะดวกของเรานะคะ พอหน้าแห้งเสร็จแล้วก็เราก็ค่อยเอาออกนะคะ และไม่ต้องไปล้างหน้าอีกนะคะ ไม่ต้องเลยนะคะ แค่เอาน้ำอะไรนะคะ น้ำอุ่นๆนะคะ มาซุบๆนี่ก็เป็นวิธีที่ง่าย ก็เป็นที่หน้าที่ดูแลแบบถูกต้องนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ การดูแลหน้าแล้วก็เวลาวันหยุดวันว่างๆนะคะ ก็ท่านใดอยากจะไปทดลองใช้ก็ยินดีนะคะ ก็ได้ผลกับสำหรับตัวเองด้วย ได้กับผิวหน้าการดูแลของเราด้วยนะคะ เราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เราก็ต้องดูแลส่วนนี้ให้ดี เพราะว่ามันเกี่ยวกับเส้นเลือดด้วยนะคะ ใบหน้าเนี่ย ถ้าเราไม่ดูแลนะคะ มันจะอาจจะเสื่อมโทรมได้เร็วนะคะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ การดูแลหน้าแล้วก็คอยให้แห้งอย่างเดียวนะคะ วันนี้นะคะ